안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ aespa กันดีกว่านะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง Karina กับเพลงเดี่ยวโซโล่พิเศษอย่าง Up ซึ่งก็เป็นเพลงในคอนเสิร์ตนะครับ SM เนี่ยได้ปล่อยเพลงโซโล่พิเศษของสี่สาว aespa ออกมาอย่างเป็นทางการให้แฟนๆเนี่ยได้โหลดได้ซื้อได้ stream กันฉ่ำเลยและ Up เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงของ Karina ที่กระแสดีตั้งแต่วันเปิดตัวในคอนแล้วคนก็ฟังเถื่อนกันเยอะมากๆเลย จน SM เนี่ยประกาศปล่อยเพลง Official นะครับ คนดีใจมาก ทั้งไมค์ทั้งแฟนเพลงเนี่ยเขาดีใจสุดๆที่จะได้ฟังเพลงของ aespa แบบเวอร์ชั่นในคอนเสิร์ตที่ไม่ปล่อยอยู่ในอัลบั้มไหน ปล่อยออกมาแล้วอย่างเป็นทางการตอนนี้และ Up เนี่ยกระแสแรงตั้งแต่วันแรกที่ลงเลย ทั้งๆที่คนเนี่ยได้ฟังกันมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ จนในตอนนี้เนี่ยกระแสของ Up คือแบบพุ่งพุ่งพุ่งทะยานขึ้นมาสุดๆ ล่าสุดก็มีสถิติใหม่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ เมื่อ Up จาก Karina นั้นขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 51 บน Apple Music Global ซึ่งสถิตินี้หรือว่าอันดับนี้เนี่ย Karina คือโซโล่ Gen 4 คนแรกเลยนะครับ ที่สามารถทำได้กับอันดับที่ 51 บน Apple Music Global อีกนิดเดียวก็จะเจาะเข้าสู่ Top 50 หรือว่า 50 อันดับแรกได้แล้ว นิดเดียวจริงๆเท่านั้น และนอกจากนั้นเนี่ยชาร์ตในเกาหลีก็คือ up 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 ระดับ up ขึ้นไปเรื่อยๆ บวกเพิ่มไม่มีหยุดขึ้นไปถึงอันดับที่ 1 บน Melon Top 100 ด้วย Karina เนี่ยถึงกับมาลง IG Story ได้รับขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับเพลง Up Karina Solo ได้ปังขนาดนี้ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยทำแฟนๆ อึ้งมากเพราะว่าไม่มีการโปรโมท ไม่ขึ้น stage ที่ไหน ไม่มีteaser หรือว่าภาพอะไรออกมาให้ได้ดูเลย MV ก็ไม่มีนะครับ แต่กระแสเนี่ยโหดมากจนแฟนๆ บอกว่าถ้าใช้เป็น solo debut Karina เนี่ยจะเป็น solo debut ที่โคตรปัง สถิติแรงแบบนี้ทุกคนชอบกันหรือเปล่านะครับกับเพลง Up ของ Karina คอมเมนต์มากันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.